สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ 3 ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้าง ไปดูเลยครับ คู่แรกครับ2ทุ่มตรงคืนนี้นะครับบิ๊กแมตช์ในประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับ ให้เชียร์ทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้เลยนะครับ วันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสำหรับอาร์เซนอลครับชนะรวดมา 2 เกมติดต่อกันนะครับนัดล่าสุดนี้ผลงานได้สวยหรูเลยครับเปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างเชลซีไป 5-0 นะครับความมั่นใจตอนนี้เต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับของอาร์เซนอลครับจะนำทัพโดยเลนโดตอสซานะครับคายฮาแวร์ตบุกโยซาก้าครับส่วนแดนกลาง 3 คนนะครับดีแคลนไรท์จอร์จินโยมาตินโอเดกาดเกมรับก็จะมีโทมิยาสึนะครับกาเบรียลมาการเยสครับมีซาลิบาและก็เบนไวท์ผู้รักษาประตูเป็นทางดาบิดรายานะครับวันนี้นะครับอาร์เซนอลยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างสเปอร์ซึ่ง 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มการเล่นถือว่ากลางๆเลยครับชนะคู่แข่งไป 2 เกมเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับตัวหลักๆวันนี้ของสเปอร์ครับนำทัพโดยติโมแวนเนอร์นะครับซอนเฮงมินเบรนแดนจอห์นสันนะครับแล้วก็เจมส์แมดดิสันจะเป็น 4 ประสานในเกมรุกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าวัดกันด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ครับอาร์เซนอลดูดีกว่านะครับแล้วเรื่องของความลงตัวของตัวผู้เล่นไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าอาร์เซนอลก็ดูดีกว่าแถมวันนี้ต้องการ 3 แต้มด้วยนะครับหากหวังจะลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้วันนี้อาร์เซนอลต้องชนะเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าอาร์เซนอลไม่น่ามีปัญหาครับบุกไปเยือนสเปอร์เชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถเก็บ 3 แต้มในเกมนัดนี้ได้คู่นี้เชียร์อาร์เซนอลไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ทีมรองจ่าฝูงไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างฟอเรสต์ครับทีมอันดับที่ 17 ของตารางครับสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้ครับ4นัดหลังสุดในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครับชนะรวดมา 4 เกมติดต่อกันและไอ้4เกมที่ว่านี้นะครับชนะคู่แข่งรวดทั้ง 4 นัดไม่พอครับยิงประตูใส่คู่แข่งเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่า 4 ลูกทุกเกมครับเกมรุกโหดจัดๆเลยครับวันนี้ตัวหลักๆครับจะไม่มีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่คนอื่นๆครับยังอยู่ครบนะครับจูเลียนอาวาเลสครับแจ็คกีลิชฟิลโฟเดนแบร์นาโดซินวานะครับมาเตโอโควาซิตโรดรีนะครับเกมรับอย่างยอสโกกวาดิโอครับมีนักเตะอย่างรูเบนดิอาสครับมาเนวาคานยี่คลายวอลเกอร์เอเดซันพร้อมลงเล่นกันหมดเลยครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างฟอเรสซึ่งอยู่อันดับที่ 17 ของตารางนะครับ10 นัดหลังสุดในการลงเล่นครับฟอเรสชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 เกมครับฟอร์มการเล่นแบบนี้ก็คงจะยากแหละครับที่หยุดทีมอย่างแมนซิตี้ก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับดูจากเกมรุกของแมนซิตี้กำลังโหดแบบนี้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับการบุกไปเยือนเกมนี้ 3 แต้มอยู่ในมือครับแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นการชนะมากกว่า 2 ลูกขึ้นไปด้วยเลยครับดังนั้นเกมนี้เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเซเรียอิตาลีครับให้เชียร์ทีมอย่างโบโลญญาไปได้เลยนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทีมอย่างอูดิเนเซ่ทีมอันดับที่ 18 ครับสำหรับโบโลญญาครับ 12 นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไป 9 นัดเสมอไป 2 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยเกมเดียวที่พวกเขาแพ้นะครับนั่นก็คือการแพ้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานทีมแชมป์ฤดูกาลนี้นะครับของศึกเซเรียอิตาลีนะครับผลงานในบ้านครับ 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นก็ถือว่าดีเลยครับชนะคู่แข่งไป 3 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับวันนี้ตัวหลักๆครับจะนำทัพโดยโจชัวเซิร์กซีครับเป็นหน้าตัวเป้าปีกซ้ายขวาครับจะเป็นเซเลมาเกอร์ครับกับทางริคาโดออสโซลินีนะครับมิดฟิลด์แดนกลางก็จะเป็นทางอัลอัสซูรีนะครับเอบิเชอร์แล้วก็เรโมฟอยเลอร์ครับนี่ก็จะเป็นนักเตะแกนหลักของโบโลญญาแหละครับวันนี้นะครับทีมอย่างโบโลญญาก็ต้องการ 3 แต้มนะครับเพื่อรักษาพื้นที่ในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็เชื่อพวกเขาไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะทีมเยือนวันนี้เจอกับอูดิเนเซ่ทีมอันดับที่ 18 ผลงานช่วงหลังนี้อย่างเน่าเลยครับ 16 นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับโทษที 6 นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับทีมอย่างอูดิไม่ชนะคู่แข่งเลยครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 เกมครับฟอร์มโดยรวมเน่าสุดๆครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชียร์ทีมอย่างโบโลญญาไปได้เลยครับฟอร์มกำลังสดเชื่อว่าเกมนี้จะเปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างอูดิมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ย้ำอีกทีนะครับเกมพรีเมียร์ลีก2คู่ครับคู่แรก 2 ทุ่มตรงนะครับเชียร์อาร์เซนอลคู่ที่2ครับ4 ทุ่มครึ่งให้เชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้และ2 ทุ่มอีก1คู่ครับเกมฟุตบอลเซเรียอิตาลีครับให้เชียร์ทีมอย่างโบโลญญาไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซด์ก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ